เอาดีๆ มันจะมีสักกี่คนที่ยอมขับรถจากปทุมธานีไปกินขนมหวานที่บางแค
นี่ค่ะทุกคนแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านขนมหวานเจนจิต
ร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่พี่จี้กินเป็นประจำอยู่แล้วที่ออฟฟิศ CW Tower นะคะ ทุกคนแต่ก็คือรู้แล้วว่าเขามีหน้าร้านก็เลยอยากจะมาลองดูที่อยู่ออฟฟิศนะคะ
ตอน
ทุกคนจะมีให้เลือกแค่พวกเมนูมันเดือยนะ แต่พอมาหน้าร้านนะคะ มีให้เลือกทั้งนมสดหวานเย็นปังปิ้งคือมีให้เลือกเยอะมาก ที่เมนูแรกกับเมนูมันเดือยค่ะ ทุกคนจะบอกว่าตัวมันแล้วก็ลูกเดือยมีความหนึบยิ่งกินคู่กับน้ำกะทิคือดี มานะคะ จะเป็นเมนูกรานิต้าบวยค่ะเสิร์ฟมาคู่กับตัวมะม่วงเบาแช่อิ่มบอกเลยว่ากินแล้วสดชื่นมาก มานะคะจะเป็นเมนูขนมปังปิ้งครีมนมนัวค่ะ จะบอกเลยว่าตัวเนื้อครีมนะมีความหอมนมมากอร่อยสุดๆเลยอะ
และถัด
มานะคะจะเป็นเมนูขนมปังนึ่งค่ะ จะเสิร์ฟมาคู่กับ dip 2อย่างแรกนะคะจะเป็น
ตัวแรก
dip สังขยาชาไทยค่ะกลิ่นชาเนี่ยคือชัดมาก ตัวรสชาติจะมีความหวานกำลังดีค่ะ กินคู่กับตัวขนมปังคือ 10 เต็ม 10มานะคะ จะเป็น dip น้ำตาลโตนดค่ะ ทุกคนบอกได้เลยว่าอันนี้นะหอมมาก dip นะคะเขาไม่ได้หวานเกินไปนะ ทุกคนกินคู่กับตัวขนมปังบอกได้เลยว่าทำถึงเกินคุณนะถัดมานะคะจะเป็นเมนูนมตุ๋นโกโก้ค่ะ ทุกคนโกโก้ที่นี่คือเข้มข้นมากค่ะ บอกเลยว่าเป็นโกโก้ที่จริงใจ
และ
ปิดจบกันที่เมนูสุดท้ายกับลอดช่องน้ำตาลเคี่ยวไอศกรีมกะทิซอสน้ำกะทิที่นี่นะคะ มีความหอมหวานมันนะคะ และยิ่งตอนกินคู่กับลอดช่องคือบอกเลยว่าดีมากนี่นะคะ จะตั้งอยู่ติดกับถนนใหญ่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกเลย
และที่ร้านนะคะจะเปิดตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 ทุ่มเลยค่ะทุกคนใครอยู่ละแวกนั้นยังไม่ได้ไปลองต้องรีบไปลองแล้วนะ